เอาละครับพี่น้องครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมไปซื้ออ่อมมาในถุงบักใหญ่เลยครับ อ่อมหมู ใส่ผักแล้วก็ใส่มะละกอนะครับมะละกอหรือว่าบักฮุงนะครับ มาผมสิแกะออกมาชิมเบิ่งนะครับ คุณผู้ชมครับว่า รสชาติของอ่อมหมูใส่บักฮุงนะครับ หรือว่าอ่อมหมูใส่มะละกอนี่มันสิแซ่บบ่นะครับ คุณผู้ชมครับ แต่ว่าเบิ่งสีสันเบิ่งหน้าตาแล้วนี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห น่ากิน มากๆเลยมาดูใกล้ๆนี่ อ่อมนี่ใส่ผักกระแซบอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะบานนี้มาใส่ข้าวคั่วหลายๆนะครับ ใส่ ข้าวคั่วหลายๆ ใส่มะละกอลงไปหลายๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห อะไรมันจะน่ากินขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมอ้าวตัวนี้ลาบ นี่อันนี้ลาบอันนี้ลาบหมูอ่ะเดี๋ยวลองดูสิ ลองดูนะครับ จะลองดู ทุกอย่างเลยนะครับ ลองชิมให้ทุกท่านได้ดูทุกอย่างเลยว่า รสชาตินั้นจะเป็นยังไงนะครับ ร้านสี่เผ่านะครับคุณผู้ชม ร้านสี่เผ่านะครับ เส้นรามคำแหงนะครับ Sisaket รามคำแหงมา อันดับแรกเลย ผมจะชิมลาบหมูนะครับ ลาบหมูเป็นยังไงลองกันก่อน ผมเห็นผักอยู่ครับคุณผู้ชมแต่ผมโมโหเลยว่าผักอย่างเดียวสิลองเบิ่ง อ่ะนี่แหละครับ เดี๋ยว เอา สุดยอดครับกินกับลาบ